บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่งมีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่างก็ปรารถนาความสุข ห่างไกลจากความทุกข์ แล้วมุ่งแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุด และความปลอดภัยให้กับชีวิต ผู้คนจำนวนมาก แม้จะมีความสุข ทางด้านทรัพย์สินเงินทอง หรือยศถาบรรดาศักดิ์ แต่ก็ยังต้องทุกข์ใจในหลายๆเรื่อง บางคนแสวงหาความสุขทั้งชีวิตก็ไม่เคยเจอ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ทรงค้นพบว่า ทางที่จะนำไปสู่ความสุขอันเป็นนิรันดร์นั้น ต้องทำใจให้หยุดนิ่ง ในกลางกาย กลั่นใจให้ใสบริสุทธิ์ จนหลุดพ้นจากต้นแหล่งแห่งความทุกข์ หลุดจากความมืด คืออวิชชา กลายมาเป็นความสว่างแห่งปัญญา ความรู้แจ้ง การฝึกฝนใจให้หยุดนิ่งจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด สำหรับชีวิต ของผู้ที่ปรารถนาความสุขที่แท้จริง ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายสบายนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในทุติยะ อัปปมาทสูตรว่า โภเคปัทยมาเนนะ อุลาเร อัปราปเร อัปปมาทังปสังสันติ ปุญญกริยาสุปันดิตา อัปปมโตอุโภอเถ อธิคันหาติปันดิโต บุคคล ผู้ปรารถนาโภคะอันโอฬารต่อต่อไป พึงบำเพ็ญความไม่ประมาท บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมสรรเสริญความไม่ประมาทในบุญญกริยาทั้งหลาย บัณฑิตผู้ไม่ประมาท ย่อมยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ทั้งสอง คือประโยชน์ในภพนี้ และประโยชน์ในภพหน้า เวลาในโลกนี้เนี่ยแสนสั้น เดี๋ยววันเดี๋ยวคืน ยังไม่ทันได้สั่งสมบุญให้เต็มอิ่ม ความชราก็เข้ามาเยือนเสียแล้ว บางคนเกิดมายังไม่ทันได้สั่งสมบุญเลย กรรมในอดีตก็มาตัดรอนเสียก่อน ทำให้มีเหตุที่ทำให้ต้องละสังขารไปก่อนถึงเวลาอันควร ดังนั้น เราจึงไม่ควรประมาทในชีวิต ให้เห็นคุณค่าของเวลา แต่ละนาทีที่ผ่านไป โดยมีสติ เตือนตนอยู่เสมอว่า เราจะไม่ประมาท โดยเฉพาะไม่ประมาทในการประพฤติธรรม เพราะเราทราบกันดีแล้วว่าการปฏิบัติธรรม ทำให้เกิดความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า และเป็นวิธีการเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เราเน่ะสามารถบรรลุ เป้าหมายอันสูงสุดของชีวิตได้ ภพสามนี้น่ะประกอบไปด้วยความเพลิน แม้เทพบุตร เทพธิดาในสวรรค์ ก็เสวยทิพยสมบัติกันเพลิน บางครั้งก็ประมาทในชีวิตเหมือนกัน เพราะบนสวรรค์ มีเบญจกามคุณอันเป็นทิพย์ ปรารถนาอะไรก็สำเร็จ สมหวังดังใจนึก แค่คิดก็สำเร็จแล้ว ชีวิตประจำวันของเขาก็ไม่มีการ ทำธุรกิจการงาน การศึกษาเล่าเรียนก็ไม่ต้อง เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยบุญอย่างเดียว บางครั้งเทวดาก็ลืมนึกไปว่า สักวันหนึ่ง ตัวก็ต้องจุติ มัวประมาท เพลิดเพลินในเบญจากามคุณ ซึ่งเป็นเหยื่อล่อของพญามาร พอหมดบุญก็ต้องจุติลงมาเกิดเหมือนเดิม ส่วนผู้ที่ไม่ประมาท หาโอกาสเพิ่มพูนบุญกุศลให้กับตัวเอง บุญนั้นก็จะส่งผลให้ได้เสวยทิพยสมบัติเป็นเวลายาวนาน หรือเมื่อจุติแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ ชั้นที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่บุพาราม คืนนั้น ท้าวสักกะ เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายอภิวาทแล้วได้ทูลถามปัญหาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยข้อปฏิบัติเพียงเท่าไร ภิกษุ ชื่อว่าน้อมไปแล้วในธรรม เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา มีความสำเร็จล่วงส่วน มีความปลอดโปร่งจากกิเลส เป็นเครื่องประกอบล่วงส่วน เป็นพรหมจารีล่วงส่วน มีที่สุดล่วงส่วน เป็นผู้ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนจอมเทพ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เนี่ยได้สดับว่า ธรรมทั้งปวงนี่ไม่ควรยึดมั่น ถ้าข้อนี้ ภิกษุได้สดับแล้ว ภิกษุนั้นย่อมทราบชัดธรรมทั้งปวง ด้วยปัญญาอันยิ่ง ครั้นทราบชัดธรรมทั้งปวง ด้วยปัญญาอันยิ่งแล้ว ย่อมกำหนดรู้ธรรมทั้งปวง ครั้นกำหนดรู้ธรรมทั้งปวงแล้ว เธอได้เสวยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง สุขก็ดี ทุกข์ก็ดี ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ดี เธอย่อมพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยง พิจารณาเห็นความหน่าย พิจารณาเห็นความดับ พิจารณาเห็นความสละคืนในเวทนาทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อพิจารณาเห็นดังนี้เนี่ย ย่อมไม่ยึดมั่นสิ่งอะไรอะไรในโลก เมื่อไม่ยึดมั่น ย่อมไม่สะดุ้งหวาดกลัว เมื่อไม่สะดุ้ง ย่อมดับกิเลสให้สงบได้เฉพาะตน และทราบชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีก ดูก่อนจอมเทพ ด้วยข้อปฏิบัติเท่านี้แล ภิกษุ ชื่อว่าน้อมไปแล้วในธรรม เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา มีความสำเร็จล่วงส่วน มีความปลอดโปร่งจากกิเลส เป็นเครื่องประกอบล่วงส่วน เป็นพรหมจารีล่วงส่วน เป็นผู้ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพ ชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า รีบถวายอภิวาททำประทักษิณแล้วก็หายไปในทันที ฝ่ายพระมหาโมคคัลลานะนั่งอยู่ไม่ไกล จากพระผู้มีพระภาคเจ้า มีความดำริว่า ท้าวสักกะทรงด่วนกลับไปเทวโลก เพราะมัวยินดีในการ เสวยทิพยสมบัติที่บังเกิดขึ้นด้วยบุญในอดีต จึงตั้งใจที่จะไปเตือนสติ ให้พระองค์ได้เกิดความสลดสังเวช ว่าแล้วก็หายไปจากปราสาทของมิคารมารดา ไปปรากฏในหมู่เทวดาชั้นดาวดึงส์ ท้าวสักกะจอมเทพ กำลังอิ่มเอิบ พร้อมพรั่งอยู่ด้วยทิพยดนตรี ในสวนดอกไม้ เมื่อได้เห็นพระโมคคัลลานะมาแต่ไกล จึงให้หยุดเสียงดนตรีทิพย์ไว้ เสด็จเข้าไปหา แล้วทรงเล่าความอลังการของ เวชยันตปราสาทให้พระเถระฟังว่า เมื่อสงครามครั้งสุดท้าย ระหว่างเทวดากับอสูร พวกเทวดาเป็นฝ่ายได้ชัยชนะ ทำให้เวชยันตปราสาท สูงร้อยชั้นบังเกิดขึ้น ในชั้นหนึ่งหนึ่งมีเรือนยอดเจ็ดร้อย ในเรือนยอดแต่ละแห่ง มีนางอัปสรเจ็ดร้อยนาง อัปสรแต่ละนาง ก็มีเทพธิดาผู้บำรุงบำเรออีกเจ็ดร้อย ท้าวสักกะได้นิมนต์พระเถระนำหน้า แล้วก็เข้าไปยังเวชยันต์ปราสาท พวกเทพธิดาผู้บำเรอของท้าวสักกะ เห็นพระเถระมาก็ทำความนอบน้อม พระเถระก็ได้สำรวจดูความอลังการของเวชยันต์ปราสาท สมกับเป็นที่ประทับ ของจอมเทพจริงๆ สวรรค์ชั้นนี้น่ะเป็นภพภูมิที่น่ารื่นรมมากนะจ๊ะ ตั้งแต่เวชยันต์ปราสาท สูงพันโยชน์ เทวสภาชื่อสุธรรมา สูงห้าร้อยโยชน์ เวชยันต์รถ สูงหนึ่งร้อยห้าสิบโยชน์ ช้างเอราวัณสูงหนึ่งร้อยห้าสิบโยชน์ สวนนันทวันจิตรลดา มิสกวัน ประดับด้วยต้นไม้ทิพย์หนึ่งพันต้น ต้นทองหลาง ต้นทองกวาวสูงหนึ่งร้อยโยชน์ ภายใต้ต้นไม้นั้นน่ะ มีแท่นบรรดุกำพลศิลาอาสน์ ยาวหกสิบโยชน์ กว้างห้าสิบโยชน์ สูงสิบห้าโยชน์ มีสีเหมือนดอกชัยพฤกษ์ เพราะความอ่อนนุ่มของบรรดุกำพลศิลาอาสน์นั้น เมื่อท้าวสักกะประทับนั่ง ทำให้พระวรกายครึ่งหนึ่งฟุบลงไป เมื่อเสด็จลุกขึ้นก็กลับฟูขึ้นเหมือนเดิม เวชยันต์ปราสาทประดับด้วยเรือนยอด มีประตูหลายพันประตู เป็นรูปต่างๆที่เสาทองเสาเงินเสาแก้วมณี เสาแก้วประพาน เสาแก้วทับทิม เสาแก้วลาย เสาแก้วมุกดา มีความสวยงามมากทีเดียวนะจ๊ะ เพราะเครื่องบำรุงบำเรออันเป็นทิพย์นี้เนี่ย ทำให้ท้าวสักกะทรงประมาท ไม่ใส่ใจในการประพฤติธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป พระเถระตั้งใจใจพระองค์ไม่ประมาท ในความเป็นจอมเทพ จึงบันดาลอิทธาภิสังขาร เอาหัวแม่เท้ากดเวชยันต์ปราสาท เขย่าให้สั่นสะท้านหวั่นไหว ทันใดนั้น ท้าวสักกะจอมเทพ ท้าวเวสสุวรรณมหาราช แล้วพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ เมื่อเห็นทิพยปราสาทหวั่นไหว ก็เกิดความโกลาหล สะดุ้ง ตกใจกันไปทั่ว เมื่อรู้ว่าเกิดจากอานุภาพของพระเถระ จึงค่อยโล่งใจ พอได้โอกาส พระเถระจึงได้แนะนำให้ท้าวสักกะ และทวยเทพทั้งหลาย อย่าได้เพลิดเพลินในการ เสวยทิพยสมบัติ จนลืมประพฤติธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จากนั้นท่านก็อันตรธานหายไปจากเทวโลก กลับมาปรากฏในบุพารามเดิม เห็นไหมจ๊ะ ว่าผู้รู้ทั้งหลาย ท่านมักจะสอนให้เรานั้นไม่ประมาทในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชีวิต ในโลกมนุษย์ หรือบนสุคติโลกสวรรค์ เมื่อได้โอกาสดีอย่างนี้แล้วเนี่ยอย่ามัวหลงมัวเมา เสวยสุขในสมบัติเหล่านั้นจนเพลิน ต้องหาโอกาสสั่งสมบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อจะได้ทำพระนิพพานให้แจ้ง เพราะยังมีสุขที่ยิ่งกว่าเทวโลก หรือพรหมโลกอีกมากมายหลายเท่านัก นั่นคือสุขอันเกิดจากพระนิพพาน ซึ่งเป็นธรรมธาตุที่ละเอียด ประณีต ท่านถึงตรัสว่า นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ไม่มีสุขอื่นใดนำมาทัดเทียมได้ ดังนั้น ลูกๆทั้งหลายจึงไม่ควรประมาทในชีวิต ให้เร่งรีบสั่งสมบุญกันให้เต็มที่ ทั้งทานศีลภาวนา อย่าให้ขาดเลยแม้แต่วันเดียว เพื่อให้ชีวิตสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางอันสูงสุด ก้าวสู่นิพพานกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้เนี่ย หลวงพ่อ ขออำนวยพรให้ลูกทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ปราศจากทุกข์โศก โรคภัย ให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา มีสมบัติอัศจรรย์ ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้ ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มหาเศรษฐี คู่บุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา คิดอะไรในสิ่งที่ดี ขอให้สมความปรารถนา ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ